มาจ้ะ มาจ้ะหญิง วันนี้ฉันได้ตำเส้นไข่นะ เส้นบะหมี่ไข่ญี่ปุ่นเด้อค่ะเด้อ เส้นเนี่ยซื้อมาแต่ญี่ปุ่นเลยนะ สามีซื้อมาให้ เพราะว่านางไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่น นางรู้ว่าเมียชอบกินเส้น ฉันก็เลยเอามาตำใส่หมูยออุบลนะคะ มาเริ่มเลย ครับ เป็นเส้นบะหมี่ไข่อะเธอ มันจะมีความกรึบๆ หน่อยหนึ่ง เหนียวๆ หนืดๆ เหนียวๆ กรึบๆ ตำออกหวานๆ นิดนึงอร่อย แซ่บ มื้อวานไปย่างตลาด สิไปหาไข่มดแดงบ่ได้ ได้หมูยออุบลแทน บ่มีอะ สงสัยต้องไปตลาดเช้า อยากกิน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง อันนี้ก็หมูแดดเดียวนะคะ ของที่ตันนี่ทำเอง มีพี่ๆ หลายคนทักเข้ามาในอินบ็อกซ์เยอะมากนะคะ ว่าตันนี่ทำขายไหม ตันนี่บ่ได้เฮ็ดขายเลยค่ะเด้อ แต่ตันนี่บอกสูตรไปอยู่นะ ลองไปเฮ็ดกินมันสิแบบว่าเค็ม กินกับข้าวเหนียวแบบพอดีอะ หวานเค็มนัว แต่สูตรที่ตันนี่ทำอะ ที่ตันนี่เฮ็ดน่ะ เป็นสูตรตันนี่คิดเอาเอง สูตรตันนี่นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งแซ่บนะ หมูยออุบลแซ่บๆ เผ็ด เค็ม นัว เผ็ดแล้วพี่น้อง ใส่บักพริก 5 เม็ด เผ็ดแฮง คำสุดท้ายจะไปกินน้ำละ